ผีมันมีจริงที่ไหนวะไร้สาระ
นี่นายเห็นฉันใช่ไหมเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหน
ตอบไวเชียวนะไหนๆก็เห็นฉันแล้วช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ยังไงฉันก็ไม่ทำ
อามมีเรื่องแล้วรีบกลับบ้านเร็ว
เฮ้ยอาม มายืนทำ เอ็ม วี อะไรตรงนี้วะยืนเหม่ออย่างกับ เห็นผีอย่างนั้นอะ
ผีมันมีจริงที่ไหนวะ ไร้สาระ
เอ้าไอ้นี่ แซวเล่นทำเป็นจริงจังไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยนี่อามเมื่อคืนได้ดูบอลปะ
เออดูดิเจ็ดศูนย์แม่งเลยเละเป็นโจ๊กอย่างตึงเลยว่ะจาน
นี่นายเห็นฉันใช่ไหมขอทดสอบหน่อยสิเฮ้ยขี้หมา
เออนึกขึ้นได้วันนี้มีประชุมกี่โมงวะ
ประชุมบ่ายโมงวันจันทร์น่ะ
เออเออว่ะ
อะไรของมันวะ
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะทีมเราอ่ะทำยอดไม่ถึงเป้าพวกแกสองคนจะทำยังไงต่อฮะ แผนที่พวกนายสองคนเสนอมาบอกว่าจะดึงลูกค้าเข้ามาหาเราทำไมยิ่งทำยิ่งแย่อะตอนนี้มีแค่เจ้าเดียวเองนะเทียบกับสถิติปีที่แล้วอ่ะทำได้ดีกว่านี้เป็นเท่าตัวเลยนะ
เฮ้ยขี้บ่นจริง ปีที่แล้วดีแล้วทำไมไม่เอาทีมปีที่แล้วมาทำล่ะ
เดี๋ยวผมจะปรับแผนแล้วส่งให้พรุ่งนี้นะครับ
สู้หน่อยสิอามจะไปยอมมาทำไมเนี่ย
ไม่ฉันขอภายในเย็นนี้เท่านั้น
เจ้ากี้เจ้าการจริงๆเป็นฉันนะซัดไปแล้ว
เจ๊แกไปเดือดมาจากไหนวะ มาถึงก็แวดแวดแวด แล้วยังจะเอางานเย็นนี้อีกมีแต่เทพเท่านั้นแหละที่ทำได้อะ
อืมพูดอีกก็ถูกอีก
เรามันเทพยังไงล่ะไม่ทันก็ต้องทันแล้ววะไปทำงาน
เฮ้ย ทำแผนเสร็จภายในครึ่งวันพวกเรามันโคตรเทพเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยดิไม่หลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยไปย้ายๆกันดีกว่าเดี๋ยวไปตลาดไปซื้อข้าวให้เจนก่อน
อ่าโอเคเจอกันเพื่อน
เจอกัน
เฮ้ย อามนี่
ฮัลโหลเจน อะไรก็ได้อีกละเออเออเออเดี๋ยวพี่ดูให้
ซื้ออะไรให้เจนอ่ะ
เอาผลไม้รวมหนึ่งกล่องครับ ขอบคุณครับ
ซื้อให้แฟนเหรอ ฉันก็มากับแฟนเหมือนกันอยู่นู่นพัดหล่อไหม แต่อยู่อ่ะฉันก็ถูกรถชนพัดเลยต้องอยู่คนเดียว พัดเลยต้องดูแลร้านที่จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่อีกฉันรู้สึกผิดกับพัดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวสแกนนะครับ ขอบคุณครับ
สรุปนายจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ไหน
แหม ตอบไวเชียวนะ เห็นฉันละสิ ไม่ทันละ ไหนๆก็เห็นฉันแล้ว ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ นะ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 
ไม่
ฉันไม่ขออะไรเยอะหรอก แค่ไปบอกสูตรก๋วยเตี๋ยวให้พัดเอง ตอนเนี้ยพัดกำลังลำบาก ขืนเป็นอย่างเงี้ย ฉันก็คงไปสู่สุคติไม่ได้หรอก
สูตรก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ทำไมฉันต้องช่วยด้วย
ฉันยอมทำทุกอย่างเลย นายก็แค่เอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปให้พัดเท่านั้นเอง
นี่เธอเป็นผีนะจะไปทำอะไรได้ ยังไงฉันก็ไม่ทำ อย่ามาตามตื้ออีก
ขอแค่นี้เอง
ไม่มาจริงๆด้วยแฮะ
เที่ยงนี้กินอะไรดีวะ เดี๋ยวต้องกลับมาปั่นงานลูกค้าอีกเนี่ย
คงต้องหาอะไรกินแถวนี้แล้วล่ะ เออฉันเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ยยังไม่เคยไปเลยลองไปกินปะ
ความคิดดี
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นยังไงบ้าง
สิงห์ฉันว่าเราไปกินร้านอื่นเถอะ
กินร้านอื่นน่ะเดี๋ยวก็กลับไปทำงานไม่ทันหรอก ไป กินร้านนี้แหละ มา
พัดลูกค้ามาแล้ว
อ๋อ เชิญครับลูกค้า ลูกค้ารับอะไรดีครับ อืม เอาบะหมี่น้ำถ้วยหนึ่งครับ
นี่อาม ลองสั่งน้ำตกสิ เมื่อก่อนฉันทำอ่ะ อร่อยมากเลยนะ
บะหมี่หมูน้ำตกครับ
รีบชิมเร็ว อืม เป็นไง อร่อยไหม ไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม พี่เขาทำก๋วยเตี๋ยวสูตรอะไรวะ รสชาติแย่ขนาดเนี้ย อยากซื้อสูตรเอาไปทิ้งจังเลยว่ะ
เขาอาจจะ กำลังฝึกอยู่ก็ได้มั้ง
เออเราน่าจะไปกินร้านอื่นตั้งแต่แรกอย่างที่แกบอกว่ะ กลับเถอะ เก็บตังค์เลยครับ
ขอคุยด้วยหน่อยสิอาม
เออกลับก่อนเลยเดี๋ยวขอไปเดินเล่นแป๊บนึง
เออ ตามมานะ
นายรู้หรือยังล่ะ ว่าทำไมฉันถึงวนเวียนอยู่ที่นี่
อืมก็พอจะรู้แล้วแหละก๋วยเตี๋ยวรสชาติประหลาดขนาดนั้นอะ
ก็ฉันเป็นแบบนี้จะทำอะไรได้ล่ะ ตั้งแต่ฉันโดนรถชน พัดก็เสียหลัก ปิดร้านไปพักใหญ่เลย พอเปิดร้านมา พัดก็ไม่รู้สูตรเลยทำมั่วๆ จนลูกค้าหายไป ร้านเลยเงียบจนถึงทุกวันนี้ ถ้าร้านนี้เจ๊งขึ้นมา ฉันก็ไม่รู้ว่าพัดจะไปทำมาหากินอะไร ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยอยากให้นายช่วยเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปให้พัด
เข้าใจนะแต่ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวของคนอื่นอยู่ดีอ่ะ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อสิ
แค่จดสูตรให้นิดเดียวเองก็ทำไม่ได้ ใจดำจริงเลยนะคนเราอ่ะ อามมีเรื่องแล้วรีบกลับบ้านเร็ว เจนน้องสาวอามมาสินอนหมดสติอยู่ที่บ้านอ่ะ
ฮะ
เป็นไรเนี่ยอาม อามมันรีบไปไหนของมันวะ
พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยังไม่เลิกงานไม่ใช่หรอ
น้องไม่สบายแบบเนี้ยจะให้พี่นั่งทำงานต่อได้ยังไงอ่ะ
แล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าเจนป่วย
อืมไม่รู้สิพี่น้องคงสื่อถึงกันได้ละมั้ง
พูดอะไรไร้สาระ ฉันไม่เป็นไรแล้ว พี่รีบไปทำงานไป
จ้าจ้าถ้าวันหลังไม่สบายรีบโทรบอกพี่นะถ้าเป็นหนักกว่านี้จะทำยังไง
รู้แล้ว พี่รีบไปทำงานได้ละ ฉันจะนอน
เออเออดีขึ้นหน่อยก็รีบไล่พี่เลยนะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนละ พักผ่อน
อะไรอะครับ
มีคนฝากผมมาเขาบอกว่าต้องเอามาให้คุณให้ได้
อ้อม คุณแน่ใจนะครับว่าเป็นอ้อมอะ
ผมก็ไม่รู้หรอกครับเขาฝากผมมาอีกที
ขอบคุณคุณมากนะครับ สูตรก๋วยเตี๋ยว รสชาติที่เราทำมันก็ไม่ได้แย่นี่
ลองชิมดูก่อนเถอะพัด
ไหนลองชิมดูดิ
นั่นไงเป็นยังไงล่ะ
หืม ก็ไม่ได้แย่นี่ แค่กินไม่ได้ อืม ว่าแต่ถ้าสูตรนี้เป็นของอ้อมจริงๆเอ้ยลองทำดูก็ไม่เสียหายหรอก
ทำเลยทำเลยสูตรอ้อมเอง
อ่า เฮ้ย รสชาติที่คุ้นเคย
เป็นยังไงล่ะสูตรฉัน อร่อยใช่ไหม
ก็พอใช้ได้นะไม่ได้แย่
น้ำครับผม สูตรที่คุณให้มา มาจากอ้อมจริงๆ มันคล้ายตอนที่อ้อมทำเลยครับ
รสชาติก๋วยเตี๋ยวของคุณอ้อมเป็นแบบนี้นี่เองอร่อยมากเลยครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าพอใช้ได้
อ้อมชอบทำอาหารก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว สูตรนี้อ้อมก็เป็นคนคิดเอง เมื่อก่อนอ่ะผมไม่ค่อยใส่ใจอะไรหรอกครับ จนกระทั่งเสียอ้อมไป ผมเพิ่งมารู้ว่าการทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย มันไม่ได้ง่ายเลย แต่ก่อนผมไม่รู้ตัวเลย ว่าการมีอ้อมอยู่อะมันมีค่ามากแค่ไหน จนกระทั่งมาวันนี้ ผมได้เพิ่งมารู้ว่าการมีเขาอยู่อ่ะมันดีสำหรับผมมากจริงๆ
คุณอ้อมเขาคงรู้สึกว่าการที่ได้อยู่กับคุณอ่ะคือความสุขที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาแล้วครับ
ขอบคุณคุณมากนะครับ ที่เอาสูตรก๋วยเตี๋ยวอ้อมมาให้ผม ทานให้อร่อยนะครับ
เหนื่อยไหมพัด อีกหน่อยอ่ะถ้าลูกค้ากลับมาคงจะเหนื่อยกว่านี้อีก อดทนหน่อยนะ ขอบคุณมากนะอาม ตอนเนี้ยพัดก็คงอยู่ได้ละ ลูกค้าก็เริ่มกลับมาแล้ว
คงเป็นเพราะสูตรก๋วยเตี๋ยวของอ้อมนั่นแหละที่ทำให้ร้านกลับมาขายดีแบบเนี้ย
ตอนเนี้ยอ้อมก็หมดห่วงแล้ว เดี๋ยวอ้อมจะไปก่อนนะ
โชคดีนะอ้อมเดี๋ยวฉันทำบุญไปให้
สวัสดีครับพี่ เชิญนั่งก่อนครับ ครับผม รอแป๊บนึงนะครับพี่